โลกนี้ ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะตกอยู่ในสภาวะไหนแห่งหนตำบลใดในโลกใบนี้ เมื่อเราเข้าใจเรื่องจิตแล้วเราก็สามารถที่จะประคับประคองรักษาจิตแล้วก็ตั้งรับได้กับทุกสถานการณ์ ตรงนี้แหละคือเป็นสิ่งจำเป็นสำคัญที่สุดของชีวิต ว่าในเรื่องของศาสนาพุทธนั้นให้เราเข้าถึงเรื่องจิตของเราให้ เข้าใจเสียก่อน แล้วค่อยไปสอนคนอื่น เพราะถ้าเราไม่มีประสบการณ์อย่างแท้จริงแล้วก็เหมือนกับบอกว่าคล้ายๆกับคนตาบอดจูงคนตาบอดด้วยกัน มันก็เลยทำให้ ไม่ได้ประโยชน์อย่างแท้จริง ก็ถือว่า เป็นบารมีเฉพาะตัวบุคคล ตรงนี้แหละ ก็เลยทำให้เข้าใจชีวิตว่าที่แล้วมานั้นเราได้เคยอธิษฐานบารมีจิตว่า ถ้าได้ใกล้ชิดหรือได้พบศาสนาพุทธ ก็จะขอเป็นทาสรับใช้ศาสนาพุทธตลอดไป แต่ถ้าเราไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับการรับใช้ศาสนาพุทธแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างประสบการณ์ที่ เล่าให้ฟังโดยย่อมาตั้งแต่ทีแรกนั่นเอง ขอ บวชในศาสนาพุทธ ตอนตั้งจิตบอกว่า ตัวช่วยมันไม่มีแล้ว ถ้าสิ่งไหนใครสิ่งไหนสามารถทำให้เราปกติจิตได้เราก็จะขอเป็น ทาสหรือเป็นผู้รับใช้ของสิ่งนั้นคนนั้น ก็เลยตัดสินใจบวชเพื่อที่จะมาค้นคว้าโดยตรงว่า ศาสนานี้คืออะไร ศาสนามีอะไรดีและมันตรงที่ดีเนี่ยดีอยู่ตรงไหน แล้วเราจะได้ประโยชน์ในทางศาสนาที่แท้จริงอย่างไรตรงไหนบ้าง เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วนี่ระยะเวลาที่บวชนี่ไม่มีคำว่าว่างเว้นเลย คน หนังสือนี่แทบจะเต็มห้อง ใครบอกว่าดีซื้อมาหมดยกชุดทั้งเทปสมัยก่อนมีตั้งแต่เริ่มมีเทป แล้วมาระยะรุ่นหลังนี่ก็เป็นพวก ซีดีจนกระทั่งเป็น MP3 ฟังหมด ฟัง ปรากฏว่ามันได้ความหลากหลาย แต่ฟังไปแล้วเนี่ยมันก็ได้ความประทับใจชื่นใจแค่ในขณะฟัง พอเราเลิกจากการฟังแล้วเนี่ยมันก็จิตก็สู่ปกติเหมือนเดิมยังฟุ้งซ่านเหมือนเดิม ไอ้ตอนที่เป็นในช่วงนั้นน่ะ แม้แต่นั่งยังนั่งไม่ได้เลยต้องมีอิริยาบถเดินตลอดมีการเคลื่อนไหว ก็เลยมาเข้าใจว่าจิตที่ฟุ้งซ่านแล้วเนี่ยถ้าเรายิ่งนั่งมันยิ่งเสีย ยิ่งเครียดเพราะอะไรเพราะว่าจิตฟุ้งซ่านมากเราก็ต้องมีการเดินจงกรมเพื่อถ่ายเทอารมณ์ของจิตให้มันสอดคล้องกลมกลืนกับสังขารร่างกายเพราะฉะนั้นเมื่อจิตฟุ้งเรามีการเดินก็เท่ากับเป็นการผ่องถ่าย ความฟุ้งซ่านของจิตไปในตัวด้วย ก็เริ่มที่จะจับตรงจุดนี้ได้ เริ่มฝึกฝนทำมา เสร็จแล้วรู้ว่ามันดีขึ้นแต่มันยังไม่เป็นที่พอใจเพราะว่าในแนวปฏิบัตินั้นยังจับประเด็นไม่ได้ ทำมาหลายแนวใครบอกว่าแนวไหนดีไปทดลองปรากฏว่า ยิ่งหนักเข้าไปอีก โดยเฉพาะในเรื่องของท่านแนววิปัสสนาเนี่ยใช้พิจารณาเมื่อไหร่นี่ก็ เราก็จะนอนปวดหัวไปอีก7 วัน ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเป็นแนววิปัสสนานี่ไม่ใช่แล้วเพราะว่าถ้าใช้พิจารณาไปแล้วเนี่ยมันจะต้องจิตค่อยๆสงบลงสงบลง เพราะฉะนั้นบางคนต้องใช้ในแนวของ ปัญญาวิปัสสนา วิปัสสนานำเพื่อให้เกิดความสงบใจหรือทำให้ใจสงบแล้วถึงมาพิจารณา ก็ทำกลับไปกลับมากลับไปกลับมามันก็ไม่เป็นผลที่ ประทับใจ ก็เลยคิดว่าไปค้นในตำราอีก ตำราบอกว่าจิตที่ฟุ้งซ่านมาก พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ว่าจิตที่ฟุ้งซ่านไม่มีวิธีอื่นไหนแล้ว นอกจาก จะเพ่งกสิณ ทำจิตให้เป็นสมาธิระดับขั้นฌาน ไอ้ตรงนี้แหละมันก็เลยมาเจอตรงนี้จนได้ว่าเราทดลองมาหลายวิธีแล้วไม่ผ่าน แต่พอมาค้นเจอตรงนี้แล้ว บังเอิญ ครูบาอาจารย์ตอนนั้นสมัยบวชท่านให้ชีตมา3 ใบเวลาท่านสอนกรรมฐาน ชีตแผ่นแรกเป็น วงกลมสีขาว ชีตแผ่นที่2เป็นคนนั่งสมาธิ ชีตแผ่นที่3ท่านบอกให้เอาวงกลมมาตั้งไว้ กลางหน้าอก ท่านให้ชีต3แผ่นแค่นี้แล้วท่านก็บอกว่าบริกรรมพุทโธ ตอนนั้นยังไม่เข้าใจเรื่องกสิณเรื่องฌาน ก็ทำตามที่ท่าน ชี้นำ ข้อมูลเราได้แค่นั้น ชี้3ใบแล้วก็บริกรรมพุทโธไม่รู้ว่าเป็นกสิณหรือเป็นฌานเพราะท่านไม่ได้บอก แต่ทำไปแล้วเนี่ย มัน เพราะมันมีเหตุตรงที่ว่า จิตที่ฟุ้งซ่านจากที่เราเสียจิตมาทางโลก แล้วทีนี้พอมาฝึกในเรื่องกสิณปั๊บมันลงตัว ตรงที่ว่า เราใช้ ประสบการณ์จากทางโลกว่าเพราะนิสัยจะทำอะไรคือต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันแทบทุกเรื่อง ถ้าไม่ผ่านแล้วไม่ได้แล้วตายกันไปข้างหนึ่ง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเรียนนั้นถึงบอกว่ากลัวจะไม่ผ่านกลัวจะติดวิชาใดวิชาหนึ่งก็พร้อมที่จะเอาชีวิตเข้าแลก ในที่สุดก็ไม่ติดสักวิชาหนึ่งจบจนได้ แต่จบแบบ เหมือนกับเราวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วก็ไปสลบ ที่เส้นชัยเลย เข้าเส้นชัย มันก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะอะไรเพราะเราไม่สามารถที่จะประคับประคอง ความสำเร็จอันนี้ให้มันเกิดความต่อ เพราะฉะนั้นพอครูบาอาจารย์ท่านสอน ทีแรกนั้นยังไม่เข้าใจเรื่องกสิณเรื่องฌาน แต่พอท่านให้ชีตมา3ใบแล้วก็ฝึกทำ มันก็อาศัยประสบการณ์ตรงนี้ว่า เราต้องทำให้ได้ ก็ติดนิสัยว่า ต้องแลกกัน ถ้าไม่แลกแล้ว มันก็ไม่สำเร็จ ปรากฏว่านั่งไปแล้วเนี่ย มันเวทนามันเกิดตรงที่ว่า มันเกิดจนกระทั่ง ถึงจุดที่เรียกว่า ขาเนี่ยความรู้สึกเหมือนกับขาเราขาดเป็นท่อนๆแล้วเพราะเราจะไม่ยอมสับเปลี่ยนเวทนา ทุกวันที่นั่ง ครูบาอาจารย์ก็ จะต้องเทศสอนอบรมไปด้วย แล้วก็พอเวทนาเกิดปั๊บเนี่ยเราก็สับไปสับมาสับขาเพื่อให้มันผ่อนคลายความที่เวทนาเกิด มีอยู่วันหนึ่ง มันจะเป็นด้วยเหตุจังหวะ ประจวบเหมาะหรือไง ก็ตรงที่ว่าวันเนี้ยก็ตั้งใจว่าจะสับอีกจะสับเปลี่ยนอิริยาบถอีก ท่านพระอุปัชฌาย์ท่านก็เทศมาว่า เวลา เวทนาเกิดเนี่ย เราอย่าเผลอส่งสติไปรับรู้เวทนา ให้เอาสติกำหนดไว้ที่เป้าที่เรากำหนดไว้กลางหน้าอก เพราะถ้าเราส่งสติไปรับรู้เวทนาเวทนามันจะเจ็บปวดแสนสาหัสจนกระทั่งเราทนไม่ได้สุดท้าย เวทนาก็จะชนะอยู่ตลอดไปเราก็ต้องสับขา พอเราสับเปลี่ยนอิริยาบถปุ๊บจิตก็จะถอนกลับคืนมาสู่ตำแหน่ง เดิมใหม่ เพราะฉะนั้นจิตก็จะไม่เจอความสงบ อย่างแน่นอน พอดีช่วงนั้นก็ จังหวะที่จะสับพอดีพอท่านพูดมาแบบนี้ปั๊บก็เลยทำให้รู้ประเด็นว่า ต้องนั่งให้ข้ามเวทนา ก็เลยบอกอ้าวตายเป็นตายขอตายในคืนนี้เลยแล้วรอดไป พอมันปวด พอท่านพูดแบบนี้แล้วเราก็ไม่ขอสับ เปลี่ยนอิริยาบถแล้ว นั่งให้ข้ามเวทนา เพราะฉะนั้นพอเรานั่งข้ามเนี่ยเราจะเห็นว่าที่สุดของเวทนาก็คืออะไรจิตรวมเป็นสมาธิ มันปวดจนกระทั่ง ความรู้สึกว่าขาเนี่ยขาดเป็นท่อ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 น แต่พอพระอุปัชฌาย์มาบอกว่าอย่าไปส่งสติไปรับมัน มันก็เป็นการดึงกันระหว่างเวทนากับสติที่เรากำหนดไว้เป้าวงกลมไว้กลางหน้าอก แต่เวทนามันก็หลอกล่อให้เรา จะสับให้ได้ แต่เมื่อเรารู้ความจริงแบบนี้แล้วว่ายังไงยังไงมันก็ ขามันก็ไม่ขาดแต่มันเป็นความรู้สึกที่หลอกจิตเท่านั้นเอง เพราะนั้นมันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่จิตจะรวมเป็นสมาธิ พอรู้แบบนี้เราก็กำหนดจิตไม่ส่งไปที่เวทนาถึงแม้มันจะหลอกล่อว่าขาเราขาดเป็นท่อนๆแล้ว สติจดจ่อที่เป้าวงกลมสีขาว ในขณะที่จดจ่อความรู้สึกเวทนามันก็ตีคู่มา ว่า ขาขาดเป็นท่อนๆแต่เราไม่เผลอสติส่งไปที่เวทนาเพียงแค่รับรู้ว่ามันขาดเป็นท่อนๆในขณะที่กำหนดจิต ไว้ที่เป้า สติมันก็สะสม พลังในตัวของมันเองอย่างต่อเนื่องมันก็ค่อยๆสว่างขึ้นสว่างขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วก็วาบลงเป็นสมาธิในที่สุด ก็เลยเข้าใจว่าสมาธิมีจริง และสมาธิที่เกิด มันเกิดจากที่เรา จุดเริ่มต้นจากมีเป้าวงกลมกสิณตั้งไว้ที่กลางหน้าอก ตรงนี้แหละ เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตทันที ไอ้ตอนที่ ปฏิบัตินั้นยังไม่มีภูมิความรู้เรื่องกสิณเรื่องฌานเรื่องญาณอะไรสักอย่างเดียว แต่ หลังจากที่จิตรวมเป็นสมาธิแล้วมันก็ล็อกใจไว้เลยว่า ในเรื่องของศาสนานั้นมันไม่ใช่ของเหลวไหลหรือของ เป็นเพียงแค่ สิ่งที่ทุกคนกล่าวถึงพูดถึงแล้ว มันอย่างลงในเรื่องของภาคปฏิบัติทั้งสิ้นมันถึงจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ ก็เลยหายแคลงใจทันทีว่าชีวิตใหม่ที่เราได้ตรงเนี้ย มันต้อง สานต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของบารมีธรรมนั้น ก็เริ่มศึกษาค้นคว้าหาที่มาของ ชีต3ใบที่พระอุปัชฌาย์ให้ ว่ามันคืออะไร เพราะการที่เราจะไปสอบถามครูบาอาจารย์นั้นถ้าเราสอบถามบ่อยๆท่านก็จะถามว่า เรามีสมองไหม มีตอบท่านแบบมี แล้วคิดเป็นไหม ถ้าคิดเป็นไปลองค้นหาข้อมูลก่อน ใช้เวลาประมาณร่วม10 ปีถึงจะค้นเจอในส่วนนี้ว่ามันคืออะไร สุดท้ายมันก็เลยได้ข้อมูลว่า จิตที่ฟุ้งซ่าน จนกระทั่งฝึกวิธีอื่นไม่มีแล้วไม่ได้แล้วก็สรุปลงมาที่ ต้องเพ่งกสิณเพื่อให้จิต เกิดฌานเกิดญาณนั่นเอง มันก็เลยเปลี่ยนชีวิต มาเป็นเพศนักบวชที่จะต้องศึกษาค้นคว้าแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์ในเรื่องจิต ให้กับ สังคมต่อไปโดยเอาจากประสบการณ์ทั้งสิ้นที่ ได้ เรียนรู้ได้เจอมานั่นเอง มันก็เลยทำให้ เวลาพูดรายละเอียดนั้นมันอาจจะลึกซึ้งหรือนอกเหนือจากตำรับตำราเพราะมันจะมีรายละเอียดที่เรา ประสบมาเป็นสิบสิบปีนั้นมาถ่ายทอดให้ฟัง อรรถรส ต่างๆที่ได้ พูดไปนั้นมันก็จะมีแง่มุมเหมือนกับว่า ไปเอาอะไรมาพูดแล้วพูดมันก็มาอยู่ในหลักในเกณฑ์บางครั้งเราพยายามที่จะ ไม่ยึดติดในกฎเกณฑ์มากเกินไป แต่เวลาที่จะถ่ายทอดนั้นจะต้องเอาหลักเกณฑ์มาวางไว้ให้เขาดูว่า มันมีที่มาที่ไปอย่างไรไม่ใช่เรานึกคิดเองหรือของเราเอง เพราะฉะนั้นประสบการณ์ต่างๆก็ต้องอิงหลักปริยัติในทางศาสนาถึงจะเป็นสื่อให้กับสังคม เขาได้เข้าใจ เพราะฉะนั้นเราจะมาใช้ภาษาพูดของเราเอง อย่างเดียวไม่ได้ จะต้องผ่านประสบการณ์จากหลักปริยัติในทางศาสนาเพื่อจะเป็นสื่อในการที่จะถ่ายทอดประสบการณ์เหล่านั้นให้กับ ผู้ฟังนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อมาฝึกแนวนี้แล้ว ก็หมายความว่า ก็เป็นความโชคดีตรงที่ว่า มันได้หลักที่ถูกต้องชัดเจน ก็เลยทำให้การบวชนั้น ปฏิปต่อต่อเนื่อง3 รอบ รอบที่แรกพรรษาหนึ่งไม่รู้อะไรเลย รอบที่สอง 2 พรรษา ก็เพียงแค่มาสัมผัสเท่านั้นเอง แต่พอมารอบที่3มันได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากรอบที่1ที่2ลากยาวมา รอบ3นี่26 พรรษา บวกกับรอบ1กับรอบ3ก็เป็น29มันก็เลยทำให้เข้าใจว่าการแก้ปัญหาที่แท้จริงนั้น ต้องผ่านประสบการณ์มาอย่างหลากหลายมากมายโชคโชนเท่านั้น ถึงจะเอาตัวรอดได้และก็สามารถช่วยเหลือคนรอบข้างได้อย่างแท้จริง มันก็เป็นเรื่องของบุญวาสนาบารมีเฉพาะตัวบุคคลว่า เราจะไปเลียนแบบใครเขาก็ไม่ได้ เขาก็จะมาเป็นแบบเราก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงได้เน้นลงไปว่าเราต้องค้นหาตัวเองว่าบารมีของเรานั้น เราสั่งสมมา แบบไหนอย่างไร มันก็เลยทำให้เห็นตัวตนของตนเองว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ใช่ว่าเรามันเพิ่งจะมาเกิดในชาตินี้ แต่พฤติกรรมที่เกิดขึ้นนั้นมันได้สั่งสมมาหลายภพหลายชาติและเราก็แก้ปัญหาในลักษณะแบบนี้มาตลอด มันก็เลยทำให้ รู้เข้าใจของเรื่องจิต อย่างถ่องแท้เพราะ ประสบการณ์ที่สอนมาเป็น10 10 20 ปีนั้น มันก็สามารถที่จะฟันธงได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแบบไหนอย่างไร เพราะมีทั้งพระทั้งฆราวาสมาให้ช่วย แต่ปรากฏว่า เราไม่สามารถที่จะใกล้ชิด การช่วยเหลือมันก็เป็นการช่วยเหลือไม่ต่อเนื่อง สุดท้ายท่านเหล่านั้นก็มีอันเป็นไปล้มหายตายจากไปเพราะเพียงแค่ฟังแล้วก็ไปนึกคิดเองเข้าใจเอง แล้วพอจิต ควบคุมไม่ได้ โดนจิตหลอนจิตหลอกจิตตัวเองว่าให้กระโดดเลยกระโดดเลย บรรลุแน่บรรลุแน่ แล้วก็กระโดดตามที่จิตมันหลอกตัวเองเพราะเข้าใจว่าถ้ากระโดดตามที่หูแว่วหรือจิตที่มัน บอกให้กระโดดเราก็จะบรรลุเลย ลัดทางลัดลัดนิ้วมือเดียวกระโดดปุ๊บบรรลุเลย ก็กระโดด วัดข้างล่าง watkhaophrakru ข้างล่างชื่อพระพานุมาตร ก็คุยกันบอกว่า ช่วยได้ไม่เต็มที่เพราะไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดกัน ในที่สุดก็ได้ข่าวว่าท่านกระโดดตึก3ชั้นข้างล่างเพราะจิตหลอก นี่ เพราะนั้นการที่เราจะมีชีวิต
ในสุดท้าย ข้อมูลต่างๆก่อนหน้าที่จะยังไม่ได้มาเกี่ยวข้องในเรื่องศาสนานั้นก็ศึกษาค้นคว้าในเรื่องภายนอกออกไป พอศึกษาไปแล้วนี่ มันจากต้นจนปลายไม่ถึงแต่มันมีคำถามถามตัวเราเองว่า เราคือใครเรามาจากไหน เรามาทำอะไรกับโลกใบนี้ ศึกษาค้นคว้าในทุกศาสตร์มันก็ไม่เจอมันก็ได้คำตอบที่มันไม่กินใจแล้วก็ สงสัยแคลงใจอยู่ล่ำไป ในที่สุดจุดหักมุมของชีวิตก็มาถึง ตรงที่ว่า ชีวิตนั้น ใช้ ในลักษณะต้องคิดค้น ในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนอย่างเดียว เรียนไปเรียนไปมันก็ยิ่งคงมีข้อสงสัยตลอด สุดแล้วมาถึงจุดหักมุม พอไปเรียนในระดับปวส.มันก็มีเหตุให้เราจะต้องใช้สติตัวเนี้ย มากกว่าที่เคยเป็นอยู่ ที่พอใช้ถึงจุดที่มันเกินขอบเขตที่ประสบการณ์ไม่เคย เจอมาก่อน ก็เป็นเหตุให้ สติตัวนี้ ถูกใช้จนกระทั่งมันผิด ธรรมชาติของมัน เมื่อถูกใช้ผิดธรรมชาติของมันแล้ว จิตมันก็ตกอยู่ในสภาวะ ฟุ้งซ่าน จะหลับจะนอนตื่นเมื่อใด มันก็ตัวหนังสือต่างๆมันก็ตามหลอกหลอน
ตลอด ไปถามใครเขาก็บอกว่า ลักษณะแบบเนี้ย มันใกล้จะบ้าแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่เรียนกันถึงขนาดหลับลงแค่ช่วงจิตวูบลง มันจะมีแต่ตัวหนังสืออะไรต่างๆตามมาหลอกหลอนซึ่งก็ไม่เคยเจอไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิต ไปหาหมอที่โรงพยาบาลจุฬาไปลามาเขาก็ให้ยากล่อมประสาทมา
โยม ให้ขึ้นไปรถเถียงไปก็ได้
ทานยาแล้วมันก็แค่ระงับ
เถียงข้างหน้าพระอาจารย์ใกล้ๆ
พอตื่นมาอาการทุกอย่างเหมือนเดิม
ข้างหน้ามันมืดไปไกล
สุดท้ายอธิษฐานจิต เริ่มที่จะเกี่ยวข้องวัดแล้วตอนนี้เพราะว่า เนื้อเรื่องที่เราไปเกี่ยวข้องทางโลกนั้นมันได้คำตอบไม่ชัดเจนแล้วก็แก้ ไม่ถูกประเด็น ไปหาหมอหมอก็ให้แต่ยามา หมอบอกว่า คุณเครียดมากคุณใช้สมองมากเกินไป ในที่สุด ตัวช่วยทางโลกไม่มีแล้ว หมด เริ่มเข้าวัดมหาธาตุก่อน เริ่มซื้อหนังสือของพุทธทาส มาก่อนนู้นมีเล่มละ5 บาท3 บาท10 บาท ซื้อมาค่อยๆเอ๊ะ ชีวิตนี่มันไม่ได้เฉพาะ เพราะตอนนั้นเข้าใจว่าคนเรานี่ฉลาดอยู่ที่ IQ มันสมองทางโลกวิทยาศาสตร์ก็ถืออย่างนั้น แต่พอมาศึกษาทางธรรมะแล้วเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องสมองเลย เขาพูดถึงเรื่องจิตใจทั้งสิ้นเอ๊ะทำไมมันขัดแย้งกัน เสร็จแล้วก็เริ่มค่อยๆเก็บข้อมูลต่างๆ มาเรื่อยๆ ก็คิดว่าหนทางสุดท้ายที่เราจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้นะไม่มีอีกแล้วเพราะทางโลกเราใช้หมดแล้ว มันก็ไม่ได้ หาคำตอบที่ชัดเจน พอมาศึกษาธรรมะเริ่มเข้าใจเรื่องจิตตัวนี้เอ๊ะทำไมมันขัดแย้งกับทางโลกทางโลกไม่มีคำ ไม่เน้นจิตมันเน้นความรู้ความฉลาดของมนุษย์เราอยู่ที่สมองอยู่ที่ IQ แต่ทำไมทางศาสนาเราเน้นเรื่องจิต ก็เริ่มที่จะเข้าใจส่วนนี้ แต่การที่เราจะมาศึกษาค้นคว้า ได้อย่าง ลึกซึ้งถูกต้องนั้นเราต้องเสียสละบวชเข้ามา มาสัมผัสบรรยากาศอย่างแท้จริง ก็เลยต้อง อธิษฐานจิตว่า ชีวิตทางโลกที่เราใช้เนี่ยมันใช้จนกระทั่งติดลบเพราะสติตัวนี้มันถูกใช้มากเกินขอบเขตที่ไปถามใครเขาแล้วเขาบอกว่า เขาไม่เคยเรียนมากมายอะไรขนาดนั้นถึงขนาดหลับลงครั้งใดตัวหนังสือตามหลอกหลอนตลอด มันก็อยู่ในขอบข่ายระหว่างว่า เกิดสติกำลังจะขาดช่วงแล้วเพราะถ้าขาดแล้วก็กูไม่กลับแล้วก็คงจะเป็นคน บ้าใบ้เสียสติไปในที่สุดแต่พอมาทวนกระแสดูแล้วหลังจากที่ได้มาเกี่ยวข้องกับศาสนาก็แสดงให้เห็นว่า เคยสั่งสมบุญบารมีส่วนนี้ไว้พอถึงเข้าที่อับจน ก็ต้องมาต่อบุญในส่วนนี้